Happy Happily
Happily
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Happily ค่ะ เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับวัฒนธรรม ประเพณี และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสังคมไทยค่ะ วันนี้เราจะพามาพูดถึงเรื่องประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเพณีที่สำคัญของภาคอีสานค่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อหรือเห็นภาพบั้งไฟที่ถูกจุดขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมเสียงเฮฮาสนุกสนาน แต่รู้หรือไม่คะว่าเบื้องหลังประเพณีนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีความหมายลึกซึ้งทั้งในแง่ของความเชื่อวัฒนธรรมและความสามัคคีของชุมชน วันนี้เราจะมาพูดถึงทุกแง่มุมของประเพณีนี้กันค่ะ ตั้งแต่ความเป็นมาความสำคัญ ไปจนถึงตำนานที่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟคืออะไร บุญบั้งไฟคือประเพณีพื้นบ้านของชาวภาคอีสาน หรือที่เราเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ เป็นหนึ่งในฮีต12 คอง14 ซึ่งเป็นประเพณีที่คนอีสานยึดถือปฏิบัติในทุกเดือนตลอดทั้งปี บุญบั้งไฟจะจัดขึ้นในช่วงเดือน 6 ตามปฏิทิน ซึ่งตรงกับช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ถึงต้นเดือนมิถุนายน ถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนฤดูปลูกข้าว โดยชาวบ้านจะจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า เพื่อบูชาพญาแถน หรือเทพเจ้าแห่งสายฝนนั่นเองค่ะ ความเชื่อก็คือการจุดบั้งไฟนี้จะเป็นสัญญาณบอกให้พญาแถนรับรู้ และส่งฝนลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อให้การเพาะปลูกที่ดีขึ้น มีน้ำใช้ตลอดฤดูกาลนั่นเองค่ะ ประวัติและความเป็นมาของบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟมีรากฐานมาจากความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวอีสานที่ผูกพันกับการเกษตรและธรรมชาติ ตั้งแต่ในอดีตชาวบ้านเชื่อว่าฝนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำรงชีวิต โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในพื้นที่เหล่านั้น ในยุคแรก คนโบราณจะมีพิธีกรรมบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอฝน เช่น การใช้ดอกไม้ไฟหรือควันไฟ เป็นสัญญาณบูชาฟ้า ต่อมาพิธีกรรมนี้ได้พัฒนากลายเป็นการจุดบั้งไฟ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากไม้ไผ่ ภายในบรรจุดินปืน แล้วตกแต่งอย่างสวยงาม ความสำคัญของบุญบั้งไฟไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของฝน แต่ยังเป็นการแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของชุมชน เพราะการสร้างบั้งไฟต้องอาศัยฝีมือ ความรู้ และการช่วยเหลือกันอย่างมากค่ะ ส่วนจังหวัดที่จัดบุญบั้งไฟนะคะ ตอนนี้ก็คือแทบจะทุกจังหวัดในภาคอีสานเลยที่จัดบุญบั้งไฟ แต่เมื่อพูดถึงบุญบั้งไฟแล้ว จังหวัดแรกที่หลายคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นจังหวัดยโสธรค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งจัดงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก งานจะประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดขบวนแห่บั้งไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงาม การแสดงพื้นบ้าน การแข่งขันจุดบั้งไฟ นอกจากนี้ยังมีจังหวัดอื่นๆ ที่จัดทำบุญบั้งไฟด้วย ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดขอนแก่นอุดร แต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ มีวิธีการจัดงานที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความสนุกสนานและความศรัทธาที่แฝงอยู่ในประเพณีนี้ค่ะ ส่วนตำนานและความเชื่อ บุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่มีตำนานและความเชื่ออันลึกซึ้งค่ะ หนึ่งในตำนานที่เล่าขานกันมายาวนานนั้นก็คือตำนานพญาคันคาก ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตพญาแถน ซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้ดูแลสายฝน ไม่ยอมให้ฝนตกลงมายังโลกทำให้มนุษย์และสัตว์เดือดร้อนจากความแห้งแล้ง พญาคันคากหรือกบยักษ์ที่เป็นผู้นำของสัตว์ทั้งหลายจึงพาสัตว์ต่างๆ ไปต่อสู้กับพญาแถนจนชนะ พญาแถนจึงให้ความมั่นสัญญาว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่มีข้อแม้ว่า มนุษย์จะต้องส่งสัญญาณเตือนทุกปี ด้วยการจุดบั้งไฟขึ้นไปบนฟ้า ดังนั้น การจุดบั้งไฟในปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่กิจกรรมที่สนุกสนาน แต่เป็นการแสดงถึงความกตัญญูและความเคารพต่อธรรมชาติค่ะ ความสำคัญในยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบัน ประเพณีบุญบั้งไฟไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรมทางศาสนา ประเพณีบุญบั้งไฟไม่ได้เป็นแค่ประเพณี พิธีกรรมทางศาสนา และความเชื่ออีกต่อไปค่ะ แต่มันกลายเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจของชุมชน การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น นอกจากนี้ ยังเป็นพื้นที่ให้คนในชุมชนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการตกแต่งขบวน และการสร้างบั้งไฟ รวมถึงสร้างความสามัคคีกับคนในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมงานของบุญประเพณีบุญบั้งไฟด้วยตัวเองแล้วนะคะ ก็คือคิดว่าเป็นประเพณีที่สนุกสนานมาก แล้วก็ได้มองเห็นวัฒนธรรมของชาวภาคอีสาน ที่เป็นกลุ่มก้อน มีน้ำใจด้วยกัน มีน้ำใจที่จะประกอบบั้งไฟที่จะ เพราะว่าความจริงแล้วอะค่ะ ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ซึ่ง 1 อำเภอจะหลายตำบล หลายตำบลในที่นี้ก็คือ 5-6 ตำบลก็คือจะมาแข่งกัน ก็คือแต่ละตำบลก็จะร่วมด้วยช่วยกันที่จะประดิษฐ์บั้งไฟขึ้นมาเพื่อที่จะมาแข่งขันกัน ใครชนะก็จะได้เงินรางวัลไป หรือว่าอาจจะได้ถ้วยรางวัล ซึ่งก็ไม่ได้มีค่าณช่วงนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีค่าทางใจ ความสนุกสนานของชาวบ้านแต่ละตำบลแต่ละตำบลที่ได้แบบไปร่วมแข่งขันกัน ก็ซึ่งมองว่าเป็นประเพณีที่สนุกสนานแล้วก็ดีมากๆค่ะ เท่าที่ได้ไปสัมผัสก็คือว่าในแต่ละขบวนที่เขาทำมาในแต่ละขบวนที่เขาตกแต่งมาก็คือสวยงามมาก คือเราจะมองได้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ร่วมกันจัดร่วมกันสร้างประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ นอกเหนือจากที่จะจุดบั้งไฟเพื่อขอฝนแล้ว เรายังมองเห็นคือในขบวนก็จะมีผาแดงนางไอ่นางรำ ไม่ว่าจะเป็นตัวตลกหรืออะไรต่างๆ ซึ่งทุกคนก็ต่างสละเวลาส่วนตัว เพื่อที่จะมาร่วมแรงแข่งขัน ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน ที่จะทำให้เกิดประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าประเพณีนี้อยู่คู่กับคนอีสานมาเป็นช้านานเลยนะคะ รู้สึกว่าจะหลายร้อยปีเหมือนกันนะคะที่มีประเพณีนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มันทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการขอฝนแล้วก็ยังช่วยหารายได้ให้ของชุมชนด้วย หาความสนุกให้กับชุมชนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนและนี่ก็คือเรื่องราวของประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ของคนอีสาน ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากสัมผัสประสบการณ์จริง ลองหาโอกาสไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟสักครั้งหนึ่งนะคะ รับรองว่าจะได้ทั้งความสนุก ความประทับใจ และได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งค่ะ สำหรับวันนี้ช่อง Happy Happily ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ